การกินอาหาร มันไม่ใช่แค่ การบำรุงกายอย่างเดียวนะ มันสามารถบำรุงใจได้ด้วย ถ้าเราเอาใจใส่ลงไป ในการกินอาหาร ก็คือมีสตินะ เมื่อเรากินอาหารนี่เรา มีสติอยู่กับการกิน คือรับรู้รสชาติของอาหาร โดยที่ไม่ ปล่อยใจไปยินดียินร้ายกับรสชาติอาหาร หรือว่าอย่างน้อยๆก็ ไม่ปล่อยใจลอยไหลออกไปข้างนอก ไม่ใช่ว่าขณะที่กินใจก็นึกไปแล้วเดี๋ยวจะทำอะไรต่อ นึกไปถึงงาน นึกไปถึงปัญหาที่จะต้องชำระสาสาง นะซึ่งเป็นเรื่องอนาคตทั้งนั้น แต่สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันคือการกินนะ เราก็ พยายามมีสติกับการกิน ใจรับรู้อยู่กับการกินอันนี้เรียกว่าการเจริญสติ เป็นการฝึกสติอย่างหนึ่งที่ทำได้ในชีวิตประจำวัน และที่จริงเนี่ย สามารถจะสอนให้เด็กๆลูกหลานของเรานะ มีสติการกิน ก็ได้ พ่อแม่หลายคนมักจะถามว่าทำยังไง จะ ฝึกลูกให้มีสติ จะมีวิธีฝึกสติฝึกสมาธิอย่างไร พ่อแม่หลายคนก็คิดว่า ก็ต้องให้ลูกมานั่ง นิ่งๆนั่งหลับตาตามลมหายใจ จึงจะเป็นการเจริญสติ หรือเป็นการปฏิบัติธรรม แต่ว่าจริงๆแล้วนี่ เพียงแค่การกินอาหารหรือว่าการทำกิจวัตรประจำวัน ก็เป็นโอกาสในการฝึกสติให้กับลูกได้หรือให้ลูกได้มีโอกาสเจริญสติ เช่นล้างจานกวาดบ้าน เก็บที่นอน แต่ว่ากิจวัตรเหล่านี้เนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนะ การกินอาหารที่ใช้เวลานานกว่า ถ้าเคี้ยวช้าๆมันก็เป็นโอกาสดีที่จะ สอนให้ลูกนะ รู้จักการเจริญสติ โดยการกิน อาหารมีสติ อันนี้เป็นวิธีการที่หลายโรงเรียนนะ เอาไปใช้สอนเด็กนะ ไม่ใช่โรงเรียนในเมืองไทยนะโรงเรียนในต่างประเทศอย่างแคนาดานี่ เขามีการสอนให้เด็กเนี่ยมีสติ กับการกินอาหาร และการทำอย่างอื่นด้วย เขามีการ ทดลองเปรียบเทียบนะ แบ่งนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ก็อายุประมาณ9ขวบ10ขวบเนี่ยเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็ประมาณสัก50คน กลุ่มแรกก็ เขาให้มี การเจริญสติ ต่อเนื่องประมาณ4เดือน วิธีการเจริญสติก็คือให้มีสติอยู่กับการ ได้กลิ่นอะไรก็มีสติ มีสติกับการกินอาหาร เขาอาจจะให้ดมกลิ่นดอกไม้ กลิ่นผลไม้แล้วก็ให้ใจรับรู้อยู่กับกลิ่นนั้น ไม่วอกแวก ไม่ต้องคิดปรุงแต่ง เวลากินอาหารก็มีสติกับการกิน ไม่ปล่อยใจลอย ก็ให้นั่งสมาธิเหมือนกันนะ แต่3นาทีเท่านั้นแหละ นั่งสมาธิหลับตาตามลมหายใจ3นาที วันละ3ครั้ง แล้วก็มีการสอน อย่างอื่นควบคู่ไปด้วยเช่นสอนให้รู้จักมองในมุมของคนอื่นบ้าง นะ ไม่ยึดติดความเห็นของตัว มอง ปัญหา จากสายตาของคนอื่น รวมทั้งให้รู้จักชื่นชมสิ่งดีๆที่ได้รับในชีวิตประจำวันรวมทั้งอาหารที่ได้รับขอบคุณอาหาร แล้วก็ฝึกให้ทำดีกับผู้อื่น นะอันนี้เป็นการฝึกจิตนะ แล้วว่าฝึกพฤติกรรมของเด็กโดยใช้สมาธิหรือสติเป็นตัวนำ4เดือนนะเปรียบเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่ง เขาก็ให้ มีการสอนวิชาปกติ สอนวิชารับผิดชอบต่อสังคม นะให้มีความเอื้อเฟื้อ ต่อผู้อื่นรับผิดชอบต่อส่วนรวมโรงเรียนสังคม ใส่ใจธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยอันนี้ก็เป็น หลักสูตรที่เขา สอนเด็ก ชั้นป .4 ป .5 อยู่เป็นประจำอยู่แล้วเป็นมาตรฐาน แต่ว่าในการทดลองนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็ ให้มาฝึกสติแทน แล้วก็ให้มา เรียนรู้การ เข้าใจคนอื่น แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วย ถ้าทำไป4 เดือนนะก็มาเปรียบเทียบนะว่าเกิดอะไรเปลี่ยนแปลง นะกับ กลุ่มเด็กที่นะได้ มาฝึกสติ เพราะว่าการเรียนดีขึ้นนะ โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์นี่ทำคะแนนได้ดีขึ้น หรือว่าดีกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง นะ อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้ฝึกสติ นะกลุ่มที่ฝึกสติเนี่ยนะนอกจากการเรียน ดีขึ้นดูจากคะแนนที่ทำได้มากขึ้นสูงขึ้นแล้ว หรือมากกว่ากลุ่มอื่นแล้ว ยังพบว่า มีความก้าวร้าวน้อยลง นะมีพฤติกรรมที่ดี นะมีมารยาทรู้จักอดกลั้น แล้วก็เอื้อเฟื้อช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นมากขึ้นหรือมากกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้นอกเหนือจากว่า เด็กจะควบคุมอารมณ์ได้นะมีความอดทนมากขึ้น นะมีความ โมโหน้อยลง แล้วก็เข้าอกเข้าใจคนอื่นมากขึ้น ผมก็เพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงดีๆเกิดขึ้นมากมายนะกับเด็กที่มาฝึกสติ ซึ่งก็ไม่ได้มากอะไรนะวันหนึ่งก็แค่นั่งสมาธิ3 นาที 3 ครั้ง แต่ว่าให้มีสติกับการกินมีสติกับการ ทำอะไรก็ตามแม้กระทั่งการดมกลิ่น ไม่ใช่แค่อารมณ์ดีอย่างเดียวนะ ความรู้การเรียนรู้ก็ดีขึ้นด้วย แต่ที่ อยากมาพูด นะในวันนี้คือการใช้วิธีฝึกสติแบบง่ายๆสำหรับเด็ก นะ ไม่ใช่ว่าจะต้องมา นั่งหลับตา นะอย่างเดียว แต่ว่าทำอะไรก็ให้มีสติ ซึ่งแม้ทำแค่นิดๆหน่อยๆวันละไม่กี่นาทีแต่ว่าทำทุกวันทุกวันทุกวัน มันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมด้านจิตใจหรือนิสัยใจคอได้ อันนี้นะพ่อแม่เนี่ยหรือว่าปู่ย่าตายายเนี่ยอยากจะสอนลูกสอนหลานว่า ให้มีสติให้รู้จักทำสมาธิ ก็มาลองใช้วิธีนี้ก็ได้ นะ ให้มีสติอยู่กับการกินมีสติอยู่กับการทำงาน โดยเฉพาะที่มันใช้มือใช้ไม้ที่ใช้ร่างกาย กวาดบ้านล้างจาน ปลูกต้นไม้ หรือมีสติการฟังเพลงก็ได้นะ ฟังเพลง เพลงบรรเลง หรือว่าเพลงที่เป็นเกี่ยวกับธรรมชาติเสียงนกร้องเสียงน้ำตก แต่ให้มีสติก็คือว่า รับรู้อยู่กับเสียงเพลงโดยที่ใจไม่ลอยไปคิดโน่นคิดนี่ แต่ใจลอยไปโน่นไปนี่กลับมา อยู่กับ เสียงที่กำลังได้ยิน เป็นการรับรู้แบบสดๆนะรับรู้โดยที่ไม่ปรุงไม่แต่ง หรือว่าดีกว่านั้นคือว่าไม่มีความเพลิดเพลิน ยินดียินร้าย แค่รู้เฉยๆอันนี้นะเหมาะกับเด็กเด็กก็ทำได้ ใช้เวลาไม่นาน3นาที4นาที เดี๋ยวนี้มันมีเพลงเกี่ยวกับธรรมชาติเยอะไม่ใช่เพลงแต่เป็นเสียงธรรมชาติ นะเสียงน้ำตกเสียงทะเลเสียงคลื่นเสียงนกร้อง มันเป็นวิธีฝึกสติแล้วก็สมาธิให้กับเด็กที่ทำได้ง่ายๆใช้เวลาไม่นาน เอาละเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุวานจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ยะตาโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย มีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด